สวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับทักทายกันวันนี้ก็มารอบดึกนะครับพี่ทุกคนพอดี สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะครับก็เลยจะลงให้ละกันนะครับลงให้พี่ๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นเลข อาจารย์โชคชัยนะครับอาจารย์โชคชัย นะครับก็เลขเด่นนะครับเลขเด่นอาจารย์โชคชัย หรือว่าเลขดับนะวันนี้เอาเลขดับปักหลักไปนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก นะครับธันวาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วนะครับแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรนะครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ นะครับยังไงก็ฝากละกันนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับเลข ดับปักหลักอาจารย์โชคชัยเทพประทานเงินงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเดี๋ยวผมก็จะลงให้ที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ ลงให้หน้าจอไม่รู้ว่าอยู่ด้านไหนแต่รู้ไม่ซ้ายก็ขวานี่นะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมอย่างน้อยมันก็ทำให้เราประหยัดกระเป๋าสตางค์ได้เยอะนะครับส่วนตัวเลขก็ประมาณนั้น นะครับยังไงก็ฝากพี่ทุกคนละกันเอาไปเป็นแนวทางนะครับดับปักหลักอาจารย์โชคชัยเทพประทานเงิน นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับพี่ผู้ใดมักก็ตามผู้ใดมักก็ผ่านนะครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับผมคือว่าเลขดับนี่ก็ยังหลายคนก็ยังบอกว่าเลขดับไม่มีนะครับก็ใช่ครับไม่มีจริงๆนั่นแหละก็ไม่ได้ว่ามันไม่มีนะครับมันไม่มีจริงๆนะครับผมเลขดับในกองฉลากไม่มีครับคือเลขทุกตัวมีความหมายครับแต่ด้วยเหตุที่ กูรูแต่ละท่านนะครับนักคำนวณแต่ละคนนะครับก็ได้นำมาคำนวณแล้วมากดมาคิดมาคิดค้นนะครับมาคำนวณ นะครับก็เลยอย่างที่ผมบอกนะครับคนคิดค้นคำนวณอย่างที่ผมบอกครับหลายสำนักก็ให้มาอย่างงวดนี้มันก็ดังแปดดังเก้าดังมากนะครับก็ที่บอกนะครับพี่ เนาะเลขดับปักหลักอาจารย์โชคชัยก็อย่างที่บอกนะครับก็ มีตัวไหนบ้างนะครับพี่ก็ไปดูกันในคลิปเนาะเลขดับปักหลักอาจารย์โชคชัยเทพประทานเงินเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกครับพี่ก็ได้ก็ฝากพี่แล้วกันเนาะก็มีนะฮะดับหลักร้อยแปดนะครับดับหลักสิบหนึ่งดับหลักหน่วยศูนย์ดับหลักสิบล่างห้า ดับหลักหน่วยล่างสองนะครับดับล่างห้านะครับ ดับร้อยแปดนะครับดับสิบหนึ่งดับหน่วย ศูนย์บนนะครับดับล่างห้าดับหน่วยล่างสองดับล่างห้านะครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เอาไปเป็นแนวทางนะครับพี่ทุกคนเอาไปเป็นแนวทางราคาฝากแล้วกันนะครับผม ฝาก ทุกคนพิจารณาดูนะครับ ก็ ก็อย่างที่ผมบอกครับพี่ผมก็เป็นแนวทางเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนแต่อย่างน้อยผมก็แบ่ง แบ่งปันเท่าที่ผมจะแบ่งปันได้นะครับยังไงก็ฝากแล้วกัน นะครับลองพิจารณาเบิ่งดับปักหลักอาจารย์โชคชัยเทพประทานเงินนะฮะก็ประมาณนั้นแหละเอาไปดูเป็นแนวทางกันนะครับผมก็มีดับหลักร้อยแปดดับหลักสิบหนึ่งดับหลักหน่วยศูนย์นะครับดับสิบล่างห้านะครับดับหน่วยล่างสองนะครับแล้วก็ดับล่างหาเฮงๆปังๆรวยๆครับพี่งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมครับเดี๋ยวรอลุ้นเลขเพื่อนนะครับผมโอเคครับวันนี้ สวัสดีครับผม